สวัสดีค่ะ เรียน German by Laky นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน ในส่วนของการแต่งประโยคนะคะ ก็คือ Deutsch für Niveau อา ไอ นะคะ plus ก็คือเราจะมาเรียนในส่วนของระดับ อา หนึ่ง ขึ้นไปนะคะ ก็คือ เราจะมาทวนในส่วนของ grammar นะคะ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของ ประโยคที่ เราจะพูดในส่วนของอดีตที่มันผ่านไปแล้วก็คือ das Perfekt นะคะ das Perfekt ก็คือ ในส่วนของรูปแบบที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นอดีตผ่านมาแล้ว ซึ่ง เดี๋ยว ich lese euch vor. Mit dem Perfekt kann man sagen, wenn man in der Vergangenheit zum Beispiel gestern gemacht hat. Mit dem Perfekt kann man sagen, wenn man in der Vergangenheit zum Beispiel gestern gemacht hat. ก็คือ ในส่วนของรูปแบบฟอร์มของ ในรูปของ perfect ก็คืออดีตนะคะ เราสามารถที่จะพูดได้ว่า เหตุการณ์อันไหนก็ตามนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในอดีต ในอดีตก็คือ die Vergangenheit เช่น gestern ก็คือเมื่อวานที่มันผ่านมาแล้ว หรือว่า vorgestern คือหลังถัดจากวันก่อนวันซืนก็ว่าไปที่มันเราพูดถึงเหตุการณ์นั้น เราก็จะใช้ในส่วนของฟอร์มของ perfect ในรูปแบบอดีตนะคะ ซึ่ง ดูในส่วนข้างล่างนิดนึงนะคะ Das Perfekt bildet man so Präsens von haben oder sein plus Partizip zwei eines Verben นะคะ Das Perfekt bildet man so Präsens von haben oder sein plus Partizip zwei eines Verben ก็หมายถึงว่าในส่วนของประโยคที่ใช้เราแต่งในส่วนของ อดีตนี่นะคะ เราจะผูกประโยคก็คือในส่วนของคำกริยา haben นะคะคำกริยา haben ที่เป็นในรูปของปัจจุบันนะคะ หรือว่า sein นะคะ haben คือแบบที่แปลว่ามีหรือว่า sein แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะสองคำกริยาเนี่ยเขาเรียกว่าคำกริยาช่วยนะคะหรือ Hilfsverb ก็คือแล้วก็ ในส่วนนี้มันจะเป็นส่วนหลักของเขา แล้วก็เราจะตามด้วย plus ก็คือบวกด้วย Partizip zwei ก็คือในส่วนของ รูปฟอร์มของ อดีตนะคะที่เราใช้ก็คือเช่น essen Hat gegessen gegessen ในส่วนนี้ก็คือเป็นรูปของในส่วนของ Partizip zwei นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างง่ายๆ จะได้เห็นภาพว่าเราจะแต่งประโยคยังไงนะคะ วันนี้เราจะเน้นในส่วนของการแต่งประโยครูปฟอร์มของ perfect form นะคะ ก็คืออดีตที่ผ่านมาแล้วที่เราใช้พูดนะคะ ซึ่งอย่างที่เรารู้ว่าในส่วนของอดีตเนี่ยมันจะมีสองฟอร์มคือ Präteritum และก็ Perfekt แต่วันนี้เราจะใช้ในส่วนของ Perfekt เพราะว่าเราใช้พูดนะคะ ส่วนส่วนของ Präteritum รูปฟอร์มเนี่ยมันก็เป็น เหตุการณ์ที่ผ่านมาเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ค่อยใช้พูดกัน ส่วนมากจะใช้ในการเขียนนวนิยายอ่านข่าว หรือว่าที่เราเห็นในหนังสือพิมพ์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนการพูดเน้นๆในส่วนของประโยคที่ผ่านมาในอดีต เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ตัวอย่างและก็พร้อมคำศัพท์ ในส่วนของ คำกริยาช่วยนะคะ อย่างที่ได้บอกว่ามีทั้งสองอย่างคือมีเราจะใช้กับ haben แล้วก็ sein เรามาดูในส่วนของ ประโยคในรูปแบบ คำที่ใช้กับ haben นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ verb ก็คือคำกริยา das Verb die Verben เรามาดูในส่วนของอ ทางขวามือนะคะคือคำกริยาที่เป็นตัวหลักคือคือ Grundform ตัวแรกคือ arbeiten นะคะ arbeiten arbeiten ก็คือ ทำงาน arbeiten แล้วก็เราจะใช้ตัวช่วยในส่วนนี้คือกริยาช่วยคือ haben นะคะ haben gearbeitet gearbeitet arbeiten hat gearbeitet คือฟอร์มของในส่วนของอ่า อ่า perfect นะคะที่ใช้ในส่วนของประโยคที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ lernen lernen hat gelernt lernen hat gelernt kochen hat gekocht kochen hat gekocht kaufen hat gekauft สังเกตไหมเอ่ยว่า ในส่วนของรูปฟอร์ม นะคะของ ประโยคนี้เราจะจำง่ายๆคือมันจะมีกริยาช่วยที่เป็น verb haben แล้วก็ตามด้วย ge ge มันจะเป็น ตามข้างหน้าแล้วก็จบด้วยตัว t หรือตัว t นะคะคือตามหลังก็คือ arbeiten hat gearbeitet นะคะในส่วนของทางขวามือนี่จะเป็นการผันนะคะเป็นการผันว่า จาก Grundform เนี่ยปกติเป็น arbeiten เมื่อมันผ่านมาแล้วเราพูดถึงมันเราก็จะใช้กริยาช่วยนะคะคือกริยาคำว่า haben แล้วก็ตามด้วยรูปแบบโครงสร้างของ Partizip zwei ก็คืออ่า perfect ก็คือ gearbeitet นะคะ gearbeitet lernen hat gelernt kochen hat gekocht kaufen hat gekauft อันนี้ทางนี้ก็เป็นคำแปลนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆรู้แล้วล่ะแต่ว่าเล็กเขียนไว้ให้ ในส่วนของมาดูตัวอย่าง ประโยคในรูปอดีตก็คือ perfect ที่เราใช้พูดกันนะคะในชีวิตประจำวัน ในส่วนของทางซ้ายมือเนี่ยก็คืออได้เขียนไว้ให้เป็นในส่วนของ present ก็คือปัจจุบันค่ะ present คือในส่วนของปัจจุบันก็คือเอาไว้เปรียบเทียบเฉยๆแต่วันนี้เราจะมาลง ลึกในส่วนของการใช้ประโยคแต่งประโยคในรูปแบบ perfect นะคะ ตัวแรกก็คือ wir haben im Büro gearbeitet Wir haben im Büro gearbeitet ก็คือ verb ตัวนี้ก็คือมาจาก verb หลักก็คือคำว่า arbeiten นะคะ สังเกตไหมเลยว่า wir haben ก็คือเราจะใช้กับคำกริยาช่วยคือคำว่า haben แล้วก็ตามด้วยตัวหลังคือจาก arbeiten เป็น gearbeitet ถ้าเป็นรูปปัจจุบันคือ wir arbeiten im Büro wir arbeiten im Büro ถ้ามันผ่านมาแล้วคือ wir haben im Büro gearbeitet ให้เพื่อนๆจำนะคะว่าในส่วนของอ่าอ่า Partizip zwei เนี่ยมันจะใช้ในรูปแบบของอ่า perfect คือสิ่ง คำกริยาที่อ่าในรูปของอดีตเนาะที่เราใช้กัน gearbeitet ต่อไปตัว ich habe หรือ habe หรือถ้าเวลาพูดเราก็กลืนไปเลยตัว A ออกไป ich habe Deutsch gelernt ich habe หรือ ich habe Deutsch gelernt ในเวลาในส่วนของเราเขียนเราจะเขียนคือ ich habe du hast wir haben อันนี้เราก็ผันในรูปของอคำแทนคำสรรพนามนี้เพื่อนๆรู้แล้วเนาะในส่วนของ Verb sein แล้วก็ Verb haben นะคะ อันนี้เราก็ต้องคล่องด้วยเหมือนกันว่า ich habe หรือในส่วนของภาคอื่นเขาจะใช้เป็น habe แต่ว่าทางเล็กอยู่ไบอันเราก็จะใช้เป็น ich habe นะคะ Deutsch gelernt แต่ว่าเวลาพูดกับเขียนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันพูดส่วนมาก คำสรรพนามแทนคำสรรพนามเพศ ich คือฉันเนี่ยเขาจะตัดตัว a ออกไปส่วนมากก็จะชอบกลืนนะคะตัว a ออกไปคือ ich habe Deutsch gelernt ก็คือฉันอ่าอ่าเคยเรียนคือผ่านมาแล้วนะคะ หรือว่าถ้า ich lerne Deutsch ก็คือในรูปของ present คือปัจจุบันนะคะ ในส่วนของต่อไป mein Sohn hat gekocht mein Sohn hat gekocht ก็คือลูกชายของฉันนะคะ ก็คือเขาทำกับข้าวคือเขาทำผ่านมาแล้ว ก็คือในรูปของ hat ก็คือฟอนจากคำกริยาในแบบของ haben คือ er mein Sohn หรือ er คือเขาผู้ชายคือ hat gekocht นะคะหรือ mein Sohn kocht gerade ในส่วนของ ช่วงเวลาเนี่ยเราอาจจะใส่ไปก็ได้ หรือเราอาจจะบอกว่า mein Sohn hat gestern gekocht ก็ได้ หรือเราจะเพิ่มไปอีกก็ได้เป็น mein Sohn hat gestern Suppe gekocht อันนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ การเพิ่มประโยคเนี่ยเราแล้วแต่เราก็คือเราคิดยังไงเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ในเนื้อเนื้อหาของมัน แต่ว่าหลักๆที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือว่าตัวของคำกริยาช่วยก็คืออยู่หลังกับ subject ก็คือประธานตามด้วยกริยาช่วยนะคะ คือ verb haben แล้วก็ผันตามคำแทนคำสรรพนาม แล้วก็ตามด้วยข้างหลังเป็น perfect form ก็คือ gekocht นะคะ แล้วก็ต่อไปประโยคสุดท้ายของ verb haben วันนี้ก็คือ mein Mann hat Zeitung gekauft. Mein Mann hat Zeitung gekauft. อันนี้เล็กไม่ได้ใส่เพศมัน เพราะว่าเราไม่ได้เน้นว่าเป็น หนังสือพิมพ์อันนึงหรืออันนั้นเราแค่บอกว่าหนังสือพิมพ์เฉยๆนะคะ Mein Mann hat Zeitung gekauft หรือว่า Mein Mann kauft Zeitung. Mein Mann kauft Zeitung อันนี้ก็ได้นะคะนี่อันนี้โดยส่วนรวมนี้ก็เป็นหลักในส่วนของอ่าเราจะใช้แต่งประโยค perfect form นะคะที่ตามด้วยคำกริยามิดคำกริยาช่วยคำว่า haben นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคในส่วนของอการทวนนะคะ ต่อไปเรามาดูในดูรูปในส่วนของ sein นะคะ perfect mit sein นะคะ สังเกตนิดนึงว่าในส่วนของคำกริยาช่วย mit sein เนี่ย ก็คือมันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่กับที่ คือมันอาจจะเป็นการ Bewegung การเคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเช่นเราไปเรา เราไปไหนหรือว่าเราขับรถไปไหนเราเป็นอะไรที่ร่างกายของเราเคลื่อนไหว หรือว่าเราไม่อยู่กับที่เราก็ใช้กับ Verb sein นะคะ ดูสี่ตัวเหมือนกันนะคะคำกริยาวันนี้ก็คือคำว่า gehen gehen fliegen fahren schwimmen schwimmen นะคะข้างขวาคือการแปลนะคะอันเพื่อนๆรู้แล้วแต่ว่าเลข เขียนไว้ให้ gehen เราจะใช้กับคำกริยาช่วยคำว่า ist gehen ist gegangen gegangen นะคะ ข้างหน้าก็เป็น ge ข้างหลังก็จะเป็น en นะคะ en ตามหลังนะคะอันนี้ก็เป็นแค่ ข้อที่เราควรจะจำนิดนึง fliegen ist geflogen fliegen ist geflogen นะคะบิน fahren ist gefahren fahren ist gefahren schwimmen ist geschwommen schwimmen ist geschwommen นี่ก็เป็นแบบฟอร์มนะคะของในส่วนของคำกริยา แบบช่วยในส่วนของ perfect mit sein แล้วก็เช่นเดิมเราไปดูตัวอย่างในส่วนของการแต่งประโยคในรูปอดีตกับ perfect ทางซ้ายมือเนี่ย ได้เขียนไว้ให้นะคะว่าลักษณะการแต่งประมาณนี้ แต่วันนี้เราจะมาดูในส่วนของ perfect ก็คืออดีตที่ผ่านไปแล้ว แล้วก็เราผู้ใช้ พูดถึงนะคะในวัน ที่เราคิดถึงเราก็พูด แต่ว่าเราใช้ในฟอร์ม Perfekt ไม่ใช้ในส่วนของ Präteritum อ่าตัวแรกคือ wir sind zur Bank gegangen wir sind zur Bank gegangen ก็คืออ่าเราอ่าเดินไปที่ธนาคารนะคะ sind ก็คือ sind ก็คือมาจาก Verb Verb sein ที่เป็น ich bin du bist wir sind ihr seid อันนี้เราก็ต้องผันให้คล่องเราจะได้แต่งประโยคให้ถูกนะคะ ก็คือ wir sind คำว่า zur Bank ก็คือมาจาก zu เป็นคำเชื่อมที่ใช้กับในรูปของกำลองก็คือ Dativ zu der Bank นะคะ zu der Bank gegangen ก็คือเราไปที่ธนาคาร ถ้าในรูปของปัจจุบันคือ wir gehen zur Bank คือเราไปธนาคารก็คือเดินไปประมาณนี้ แล้วก็ประโยคที่สองคือ ich bin nach Thailand geflogen ich bin nach Thailand geflogen คือฉันบินไปที่เมืองไทย คือบินเรียบร้อยแล้ว พูดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ bin ก็คือมาจาก ich ich bin นะคะ เป็น Verb sein การผันคำแทนคำสรรพนาม แล้วก็ geflogen ก็มาจาก fliegen ich bin nach Thailand geflogen ในส่วนของ Präsens ปัจจุบันคือ ich fliege nach Thailand นะคะ ต่อไป wir sind nach München gefahren wir sind nach München gefahren gefahren และ gefahren นะคะ เวลาเราเขียนหรือว่าเราพูดจริงๆที่คนเขานี่เขาก็จะไม่บอกว่า gefahren เขาก็จะบอกว่า gefahren นะคะ wir sind nach München gefahren ก็คือหรือ wir fahren nach München ในส่วนของอที่เป็นเว็บปกตินะคะ รูปแบบของ Grundform นะตัวสุดท้ายคือ sie ist im See geschwommen sie ist im See geschwommen คือเขาว่ายน้ำอยู่ที่ทะเลสาบนะคือเขาว่ายเสร็จแล้วนะคะก็คือในรูปแบบของ form Präsens ก็คือ sie schwimmt im See alleine อันนี้เราได้ต่อให้ก็คือถ้าเราว่ายน้ำอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะว่ายคนเดียวเราก็ใส่ไป alleine นะคะ sie schwimmt im See alleine sie คำนี้นะคะก็คืออ่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นนะคะก็คือหล่อนคนเดียวไม่ใช่ว่าเป็น sie ที่เป็นอ่าเป็นคำสุภาพหรือว่า sie ที่เป็นกลุ่มหลายคนนะคะการผันก็จะเป็นก็คือคนเดียวคือ A R C S ในส่วนของ ist นะคะ sie ist im See คือทำไม im See ก็มาจาก in dem See นะคะก็คือเป็น der See ก็คือ in dem See ก็คือมาจาก im See ก็คืออ่าเป็นคำย่อของเขานะเหมือนกับว่า zu der Bank ก็เป็น zur Bank นะคะอันนี้ก็ im See geschwommen มาจาก schwimmen นะคะอันนี้ก็ อ่าเป็นประโยคของการแต่งนะคะ ในรูปแบบฟอร์มของอ่า ประโยคที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตแล้วเราใช้พูดกันนะคะ เราจะใช้ในส่วนของ perfect form นะคะอันนี้ก็เป็นการทวน ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานหรือวันก่อนเราจะใช้ฟอร์มของ perfect ในการพูด ในการสนทนากันนะคะเล่าเรื่องราวกันที่คุยกันปกตินะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าในส่วนของอรูปอดีตที่เราจะใช้กับ ในส่วนของ haben หรือว่า sein ที่เป็นคำกริยาช่วยนี้มันจะบวกด้วย Partizip zwei เสมอนะคะ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ Einen schönen Tag noch นะคะแล้วเจอกัน Ciao, mach's gut.